สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงต่อกันที่โปรเจกต์เล่าเรื่องสั้นเกี่ยวกับผี หรือว่าปีศาจของญี่ปุ่น ซึ่งจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้ผมก็จะมาขอพูดถึงผีตนหนึ่งที่มีใบหน้าอันใหญ่โต และชอบหลอกหลอนชาวบ้านไปทั่ว นั่นก็คือโอคุบิ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมกันได้เลยครับ โอคุบิเป็นผีสัมภเวสี หรือที่เรียกกันว่าโยไค ที่ในอดีตเนี่ยมักจะปรากฏตัวอยู่แถวทางเดินและตอกย่านทางเปลี่ยวของหมู่บ้าน สิ่งที่ผีตนนี้ชอบทำคือการก่อความหวาดกลัวและความน่ารำคาญ ไม่ว่าจะเป็นการเป่าลม หรือล่องลอยใกล้เข้ามา เพื่อให้คนวิ่งหนีด้วยความผวา โดยส่วนใหญ่แล้วโอคุบิจะเผยรูปร่างให้เห็นในลักษณะที่เป็นหัวขนาดใหญ่ และแหวกว่ายลอยไปตามท้องฟ้า เพียงแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ใบหน้าที่แก่ชราและเหี่ยวย่นทำให้โอคุบิดูน่ากลัวในยามค่ำคืนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องราวของโอคุบินั้นไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่ากำเนิดมาจากที่ใดและเป็นมาได้ยังไง แต่มีการเล่าว่าในยุคสมัยเอโดะ อิโนอุ เฮอิทาโร่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแปลกๆ ดังออกมาจากโกดังเก็บของหลังบ้านของเขาในตอนกลางคืน เขาจึงเดินเข้าไปดู ปรากฏว่ามีหัวของหญิงแก่ชราที่มีขนาดใหญ่โตมากๆ อาศัยอยู่ในนั้น อิโนอุตกใจแต่ก็รวบรวมสติขึ้นมาได้ พร้อมกับใช้ตะเกียบยาวจิ้มไปที่หัวของโอคุบิ ในขณะที่ตะเกียบทิ่มเข้าไปอยู่นั้น หัวนั้นก็อ่อนยวบและดูดตะเกียบหายเข้าไป ก่อนที่เรื่องราวจะตัดจบอย่างไม่ทราบสาเหตุครับ ตามตำนานความเชื่อของคนโบราณ พวกเขากล่าวกันว่า หากเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตาม พวกเขาจะเห็นโอคุบิปรากฏตัวอยู่ลางๆ ซึ่งตีความได้ว่า มันนั่นแหละ เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดภัยร้ายต่างๆขึ้นนั่นเองครับ